สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้พบกับปายกกอกนะครับ วันนี้มาดูนานะครับ โอ้โห เหมือนทะเลนะครับ วันนี้มาดูนา คิดว่าน้ำจะไม่มี โอ้ย ฝนตกทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ย พื้นที่นาเหมือนทะเลพี่น้อง คือทะเลคักพี่น้อง ป๊าด ปานทะเล พี่น้องเอ้ย นี่สิได้กินข้าวอยู่วะพี่น้อง น้ำท่วม พู้น กบกระโดดลงพู้น โอ้โห ตัวเทิงพู้นน้ำท่วมนะพู้น ไฮ่เทิงพู้นก็มีครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ น้ำท่วมนะครับ มาดูนาปายกกอกนะครับ น้ำท่วม ตรงนู้นน้ำไม่ท่วมนะครับ เพราะว่ามันสูง ตรงนี้มันต่ำ ต่ำกว่าเพื่อนนะครับ น้ำตรงนู้นก็ไหลมา ลำครับ ไหลมา โอ้โห ลม ลม โอ้โห โอ้ ลม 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 จังหวัดอื่นฝนตกไหมเนาะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พายุเข้า ตรงนู้นเราก็เอาลำไยวันนั้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ นี่คือนาปายกกอกนะครับ โอ้โห ไม่รู้น้ำจะลดเมื่อไหร่เนาะ ก็นะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้เนาะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้ดูก็ เดี๋ยวลงไว้ให้ดูนะครับ อุ๊ย ท่วม จะท่วมสะพานนะครับ จะท่วมสะพานเข้าวัดภูหลวงนะครับ นี่ ดูน้ำนะครับ โอ้ ดูขอนไม้ จะท่วมสะพานเข้าวัดภูหลวงเด้อพี่น้อง โอ้ย เหลืออีกนิดนึงนะครับนี่ อีกนิดนึง เหลืออีกประมาณศอกหนึ่งนะครับ ก็ท่วมนะครับ ขนาดมันยังไม่ท่วมสะพานนะครับ มันจะท่วมนาผมแล้ว ถ้ามันท่วมสะพานเนี่ย โอ้ย เอาออกไม่ได้เลยน้ำเนี่ย FC โอ้ย พวกน้ำ โอ้ ดูน้ำ ดูขอนไม้นี่ครับ เหลืออีก โอ้โห เหลืออีกประมาณศอกหนึ่งนะครับนี่ เหลืออีกประมาณศอกหนึ่ง ต้นไม้นี่ตั้งสูงครับ ต้นไม้นี่ตั้งสูง ท่วมได้นะครับ น้ำ ถ้าฝนมาตอนเย็นอีก โอ้โห ท่วมเลยสะพานนี่พี่น้องเนี่ย ถ้ามาตอนเย็นนะครับ ถ้าฝนมาอีกท่วมเลย สะพานเข้าวัดภูหลวงนั่นมาแล้ว นี่ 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 ขอนไม้มาแล้ว คาต้นไม้ โอ้ เกือบจะเข้าสวนมัน โอ้ย เบิ่งน้ำพี่น้อง เกือบท่วมสะพาน เกือบท่วมสะพาน โพดโพ โพดโพ นกหนูปูปีกนี่จักสิไปไสเนาะพี่น้อง หาทีบหนีแหละพี่น้องเอ้ย นกหนูปูปีกเบิ่งน้ำ โอ้ย กดไลค์กดแชร์นะครับ ปีนี้น้ำมา น้ำมา น้ำเข้าไร่นานะครับ ปีนี้สองครั้งแล้ว สองครั้งแล้วนะครับ สองครั้งแล้ว โพดโพ โพดโพ อุ้ย อุ้ย เบิ่งน้ำ โอ้ย สิได้กินอยู่บ่ข้าวปีนี้เนาะพี่น้อง ถ้าใครดูคลิปนี้ก็จะเห็นนะครับ เอาโทรศัพท์ถ่ายให้ดูนะครับ ก็หน่อไม้ก็จะท่วมแล้ว ตรงนู้น เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าไร่ข้าวนาปลายกกอกจะได้กินหรือเปล่า ที่มันท่วมนะครับ ที่มันท่วมนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ น้ำท่วมปีนี้นะครับ โอ้โห เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ก็หาอะไรกินไม่ได้เนาะ แค่นี้แล้วเนาะ สวัสดีครับ